สนามสอบวัดพลังเวทระดับกลาง ห้องตอบผิดทุกข้อ เป็นข้อสอบปรนัยแบบเลือกผิดถูกเหรอเนี่ย แล้วให้เลือกข้อถูกหมด และผิดถูกบนข้อสอบปรนัยแบบเลือกผิดถูกมันต่างกันตรงไหนล่ะ น้องสาวเจนอย่ากังวลไปเลย พวกเราจะต้องผ่านด่านแน่ๆ เอ๊ะ10 นาทีต่อมา ไม่น่าเชื่อว่าเราทำไม่เป็นสักข้อหนึ่ง แต่น้องสาวเจนดูตั้งใจมากเลย หรือว่าเขาทำได้หมดแล้วเหรอ ตอบโจทย์อย่างมุ่งมั่น โจทย์พวกนี้แปลกมากๆ มีถึง100 กว่าข้อ เนื้อหาเชื่อมโยงถึงหลากหลายอาชีพแต่ดันผิดหมดอะดิ สำหรับข้อสอบปรนัยแบบถูกผิด แม้ว่าจะมีคนที่มีความเข้าใจในทุกเรื่องทุกด้าน แต่ดันตอบผิดมาโดยตลอด มันก็ทำให้คนตอบนั้นขาดความมั่นใจหรือเปล่านะ เอ๊ะ เจ้าชายโจชัว เจ้าทำไม่เป็นเหรอ รอสักครู่นะ เดี๋ยวข้าก็จะตอบหมดแล้ว เดี๋ยวให้เจ้าลอก เขาทำได้หมดจริงๆด้วย ไม่ต้องหรอกนะ ข้าจะทำเองก็ได้ หน้าแดงเมื่อโกหก สนามสอบวัดพลังเวทระดับกลาง ห้องตอบถูกทุกข้อ ไอ้ยา ไม่นึกเลยว่าข้าจะทำไม่เป็นสักข้อหนึ่ง ถ้ามีเจ้าหญิงเจนอยู่เคียงข้างก็จะดีมากเลย ข้าคิดว่าเขาน่าจะตอบได้หมดทุกข้อนะเนี่ย ดูเหมือนว่าเด็กผู้ชายคนนั้นก็เหมือนจะได้หมดเช่นกัน แอบมอง เจ้าผีเสื้อตัวน้อย เจ้าลองไปดูสิ ฟิง อะไรกัน นี่เป็นความสามารถที่สามารถมองเห็นสิ่งภายนอก ผ่านการมองเห็นของสิ่งมีชีวิตที่เกิดจากเวทอย่างนั้นเหรอ คนที่มีความสามารถแบบนี้ไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน ทำตัวไม่ถูก ฮะ ไม่ใช่คนตาบอดหรอกเหรอ แล้วทำไมเขาถึงใช้ผ้าปิดรอบดวงตาด้วยล่ะ หรือว่าดวงตาของเขาจะมีอะไรพิเศษกันนะ